รีวิวชีวิตนักศึกษาครูศิลปะ ฉบับเด็กราชภัฏ เด็กศิลปะ เรียนง่าย ๆ จบไปจะทำงานอะไร ก็แค่วาดรูป
เรียนง่าย ๆ จบไปจะทำงานอะไรก็แค่วาดรูปเรียนง่าย
เรียนง่าย จบไปจะทำงานไร
ๆ จบไปจะทำงานอะไร
ก็แค่วาดรูป
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อพู่กัน เป็นน้องใหม่ของสาขาศิลปศึกษา สาขานี้เขาเรียนอะไรกันบ้างนะ ตามไปดูกันเลย ปีหนึ่งของสาขานี้ อันดับแรกเราก็ต้องเรียนวิชาวาดเส้น วิชานี้ถือได้ว่าสำคัญที่สุด เพราะจะเป็นวิชาพื้นฐานของวิชาอื่นๆ แล้วก็ยังมีวิชาประวัติศาสตร์ศิลป์ และวิชาองค์ประกอบศิลป์อีกด้วย พอขึ้นปีสองต้องเรียนอะไรบ้าง มาดูกัน 1. วิชาจิตรกรรม 2. วิชาภาพพิมพ์ 3. วิชาประติมากรรม และวิชาวัสดุสร้างสรรค์ ได้เวลาไปเรียนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้อ ชีวิตปีสามก็คงไม่พ้นวิจัย งานคอม กราฟิก แถมให้อีกวิชา ภาพถ่าย ถึงจะนอนน้อยแต่ก็นอนนะ เย่ เข้าปีที่สี่แล้ว จะมีวิชาเอก3วิชาก็คือ 1. จิตรกรรมสร้างสรรค์ 2. ประติมากรรมสร้างสรรค์ และ 3. การวิจารณ์งานศิลปะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้มารู้จักกับชีวิตของนักศึกษาที่เรียนครูศิลปะ ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเลย จำเป็นต้องใช้ความอดทน ขยัน และแบ่งเวลาให้ถูก เราก็สามารถเรียนจบไปพร้อมเพื่อนได้เหมือนกันเลย